ได้หยังน้อครับมื้อนี้
น้ำตาลครับ
น้ำตาล
น้ำตาล
โอ้เนื้อสดก็มี
เนื้อวัวหรือเนื้อเสีย
ของสดของสด
เอาแม่
พามาเบิ่งร้านค้าในอิสราเอลนะครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งร้านค้าในอิสราเอล ของหลายอย่าง ขนมปังโอ้คือมักแต่ขนมปังรอบนั้นก็ซื้อขนม <laughs> รอบนั้นก็ซื้อขนมปัง
แซ่บนี่
ข้าวโป่งอย่าไปหากิน
แซ่บนี่
โอ้ย
แล้วบ่กินดอกมันโป่ง
กินแล้วโป่งสมองโป่ง
สมองโป่งคิดหยังบ่ออก
เอ้ยคิดหยังก็บ่ออกเขา กินแล้วทิ้งไม่ต้องล้าง <laughs> เอานะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งโซนนี้นะโอ้ยของหลายเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ
คันบ่ได้ยินน่ะสิว่างเด้อ
ของหลายของหลาย
ได้ยินอยู่บ่
ได้หยังแน่น้อครับมื้อนี้ ซื้อหยังน้อ
มาเบิ่งมาม่าหน่อยครับ
อี
มาเบิ่งมาม่ามาเบิ่งแนวอยู่แนวกิน มันพืช เนื้องัวเนื้อหยังก็มี
นี่พอยังอ้วนเอาไปผัดนะ จะอ้วนเอาไปผัดนะ
โจ๊กคนอก็มี มาม่าถ้วยมาม่าครับ
เพราะว่ามันก็บ่ดีคือเรื่องเนื้ออย่างนี้แหละ
ช็อปนี้เป็นช็อปอิสราเอล ช็อปยิว นะบ่แม่นช็อปไทยนะครับ
นี่กะทิไทยก็มีอร่อยดีนี่
เฮ้ย ไส
12 บาทนี่อร่อยดีนี่
กะทิไทยชาวเกาะ
อร่อยดี
บ่แม่นเขาแบนของไทยบ่เอาลิงไป ขึ้น
ดีนะเป็น
ซาวกอก็มี เหรียญของไทย พี่กะทิกระป๋องนะครับพี่ เว้ย
อืม
นี่มาพ้อของไทย
กาแฟคือบ่เห็นวะ
เนี่ย ตัวนี้อยู่ไหนครับพี่
หอมแดงหอมแขก
เนี่ยกาแฟ
อี หอมหัวใหญ่ครับ อันนี้อิหยังนี่ เมลอนบ่ บักอื้อบ่หรืออิหยัง มันนะครับอันนี้ ป๊าดกะหล่ำปลี เบิ่งเอาครับพ่อแม่พี่น้องครับอย่างใหญ่6เชเกลนะครับกิโลละ6เชเกล อันนี้กิโลละ 7.90 เชเกลนะครับ อันนี้น่าจะ10แม่นบ่อันนี้10บ่นี่ 9.90 9เชก เฮ้ยของบักแหลมตัวนี้ โคลัมเบีย โอ้ยมันแก้วมันแก้ว
3 บาท
มันแก้วครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวพาไปเบิ่งโซนหนึ่งโอ้นี่โซนนี่ผักพี่น้องครับผัก เฮ้ยแพ็กใส่จอกมาอย่างดีนะครับพี่น้องครับ หอมบัวหอมใหญ่นะครับนี่ บักเอื้อ บักเอื้อนะครับพี่น้องนี่
บอกว่า
เอ้าบักเอื้อปะ
นี่ฮะก็มา
ม่วง
พักเนี้ยนะครับ
บักโอ้บักม่วงเขาคือแดงดีเลย คือแดงดีเลยครับพี่น้อง ปะโท เฮ้ยขิง ขิงครับพี่น้องขิง กระเทียมกับใส่ ขวดไว้อย่างดีแบบปอกเรียบร้อยแล้ว โซนนี้จะเป็นโซนผักครับโซนผักอย่างเดียวเลย เดี๋ยวให้เบิ่งอีกโซนหนึ่ง โซนนี้จะเป็นอาหาร ไส้กรอกลูกชิ้น นะครับ
ถ้าที่คุณต้องการของต้องการ
โซนนี้ก็เป็นเครื่องเทศ อู้หลายอย่างนะครับพี่น้องครับเครื่องเทศมีตั้งแต่ พริกไทยตัวนี้พริกไทยพริกไทยนะครับ
โอ้ยผมไม่ตื่น
พริกไทย
มันนั่นก็ได้ ตื่นบ่ดี
ผงบาซาล่า มีเบิดตัวเครื่องเทศ พริกไทยนะครับ มีหลายอย่าง
ไส้กรอก ทูบะ
โซนนี้ก็จะเป็น
ทูบะ
พวกไส้กรอกนะครับพวกไส้กรอก
ไส้กรอกสีดำ
นี่พากันมาซื้อของนะครับหลังเลิกงาน
ราคาปกติ14.90 บาท
ไส้กรอก เป็นตาเข้มเท่าล่ะ
14ถุงละ14เนี่ย ปกติ มันไม่ได้เขียนเนี่ยมันลด3 บาท
ลดราคา
หมดนี่เลยบอกหมดนี่เลย
มีให้กันเบิด
อันนี้น่าจะ22
ไส้กรอกคือกันกับบ้านเฮาพ่อแม่พี่น้องครับคือกันครับ
นี่ 22แพ็ค น่าอร่อยอยู่ เค็ม
14.90
น่าจะเค็ม
21.90นะครับ21เช็คเงินเฮากับบ้านเฮาก็200
เอ้ย
<laughs> คันบ้านเฮาก็สิ200มาสรี
เฮ้ย
คาลาฟ คาลาฟ
กาแฟ
กาแฟ ซูการ
ซูการ์นิว
แต่กรอบอยู่ว่าเยี่ยมเข้ม เข้มแน่นอน
สมพักเอาบ่ สมพักผักดอง
นี่ ใส่กระปุก
โซนนี้จะเป็นพวกนมพวก อาหารเช้า นะครับ โอ้มีหลายอย่างเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ มีหลายอย่าง ช็อปใหญ่
นี่มันเป็นเหมือนไอ้ไส้กรอก
คล้ายๆกับ มินิมาร์ทนะครับมินิมาร์ท
ใช่แบบนี้ก็ได้นี่
โซนนี้จะเป็นกาแฟ กาแฟถุงละ 17.90 เชเกล นะครับ 7.90 หลายหลายมีหลายอย่างนะครับ ขนมโอ้20 เชเกลถุงละ20บ้านนี้พวกช็อกโกแลตสิแพงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ช็อกโกแลตสิแพงนี่18 บาท18 เชกนะครับ ถุงนี้น้อยนี่18 เชก ค่อนข้างจะพวกช็อกโกแลตนะครับประมาณราคาสูง ถ้าเบิ่งพวกเนื้อ งัวบ่แน่ใจเนื้องัวหรือเปล่านะครับเนื้อสดๆเลย เออเขาจะแยกเป็นส่วนเป็นส่วนไว้เด้อพ่อแม่พี่น้องครับ น่องไก่ ของสดนะครับ อืม นะครับ อะ โลซิบ่ โดดะ โซนนี้ก็นม โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมด้วยครับผมขอบคุณหลายๆครับ